กูก็เคยโพสต์แล้วนะ ใครไม่ชอบ สิ่งที่กูโพสต์ ก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ หรือถ้าใครไม่ชอบ สิ่งที่กูทำก็ลบเพื่อนไปเลย เพราะกูบ่ได้งึด นะ เพื่อนกูมีเยอะแยะ คนที่เขาอยากเป็นเพื่อนกู เขาไม่สนเขาไม่แคร์นะ เฟซกูกูจะโพสต์อะไรมันก็เรื่องของกู นะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อน ไม่พอใจก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อน นะ เฟซกู กูจะโพสต์อะไร ก็ช่างกู นะ ว่ากูหยอกกับผัว กูนวดผัว กูอันนี้ผัวน่ะ นะ ว่าเป็น เรื่องแบบนี้ไม่ควรมาเอามาออกสื่อ ก็กูจะออกอ่ะ มันเฟซกูอ่ะ นะ ความสุขของกูอ่ะ กูสนุกกับผัวกูอ่ะ นะ พวกมึงจะมองกันอะไรยังไงนะ กูบ่ได้เงิด เพราะไม่ได้มาหาข้าวกอกหม้อให้กูกิน ไม่ได้มาจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตกูที่กูเล่นอยู่เนี่ย นะ เนี่ยน้องสาวเขาก็ส่งข้อความมาอยู่เนี่ย นะ โดนเหมือนกันนั่นแหละ พวกเนี้ยนะ ยืมเงินยืมทองเนี่ยนะน้องเอ๋ย นะ กูยิ่งไอ้ รำคาญอยู่ไอ้พวกไม่ชอบในสิ่งกูโพสต์ ถ้ามึงไม่ชอบในสิ่งที่กูโพสต์คลิปไหนที่กูโพสต์นะที่กูทำอะไรนะ มึงก็เลื่อนผ่านไป เพราะถ้าใครเข้ามาคอมเมนต์แล้วกูไม่พอใจนะ กูก็ลบเพื่อน เพราะกูไม่ได้งึด ไม่ได้หากูกิน นะ ต่างคนต่างก็หากินเอง ถ้าไม่ชอบก็ลบเพื่อนไปเลย ไปเป็นเพื่อนคนอื่นนู่น นะเมื่อกี้กูก็จัดการลบไปแล้วนะ เพราะในเมื่อ มึงไม่ชอบในสิ่งที่กูทำก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกัน มาคอมเมนต์ เรื่องแบบนี้กูก็ไม่ชอบให้มาคอมเมนต์เหมือนกันนะ กูหยอกกูมีความสุขกูสนุกสนานอยู่กับผัวกูนะ ความสุขของกูกับผัวกู นะ คนอื่นกูไม่แคร์ นะ ไม่ได้มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ นะ กูทำแล้วผัวกูมีความสุข นะ ผัวกู happy นะ กูหยอกล้อ happy อยู่กับผัวกู ไม่ได้หนักหัวกระบาลใคร โอเคเปล่า จบเปล่า แล้วที่เหลือๆอยู่ในเฟซนะท่านั้นก็ไปลบเอาเองเลยเพื่อนหรือเดี๋ยวกูก็ตามไปลบเองเลยถ้ากูเจอ โอเคป่ะ นะ เฟซใครใครเขาจะโพสอะไรก็ช่างเขาเหอะ นะ มึงไม่ชอบหรือมึงไม่มีคน มึงคนโสดไง ลูกเมียมึงไม่มีไง ก็เลยไม่มีใครทำ หรือมึงไม่กล้าทำลงสื่อ แต่กูเป็นคนไม่แคร์ นะ เฟซกูความสุขของกู กูทำแล้วกู happy อยู่กับผัวกู กูไม่แคร์ นะ คนที่เขาชอบดูก็มี มึงไม่ชอบดู มึงก็ไม่ต้องเข้ามาดู โอเคป่ะ นะคลิปที่กูนวดผัวกูน่ะ นะ